สวัสดีทุกคน ช่วงนี้อาจจะแบบว่ามาคั่นคลิปเล็กๆน้อยๆแบบนี้บ่อยหน่อยนะ กับแบบว่าการแบบรีวิว <laughs> ซีรีส์ทั่วไปเนาะ เพราะว่าแบบ แอบบ่นนิดนึงนะทุกคน คือแบบ ช่วงนี้ TikTok ไปอะไรไม่รู้ เวลาแบบอัดคลิปยาวแล้วแบบเดี๋ยวลงได้บ้างไม่ได้บ้างแบบแต่ผมทำ draft เอาไว้ไงใช่ไหม แล้วก็แบบอัปโหลดไม่ค่อยได้ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> งงมากเลย โอเค อ่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Story Sharing นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะทุกคน แต่ผมอ่ะจะขอเรียกว่าซออีนนะครับผม หรือว่าเห็นไหมตัวที่ขึ้นเอาไว้ทุกคนก็บางคนอาจจะอ่านว่าซามไฮก็ได้นะ แต่จริงแล้ว มันออกเสียงว่าซออีนะทุกคน อันนี้เป็นการเรียกแบบเพแกนย้อนไปแบบเป็นร้อยเป็นพันปีเลยทีเดียวนะ ซึ่งรูปนี้อันนี้ทุกคนเห็นนะ ก็คือเป็นรูปที่แบบผมใช้ในเพจค่อนข้างบ่อยมาก ผมแบบมีเพจ <coughs> ที่เอาไว้แบบขายของหรือว่าบริการต่างๆด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ขอไม่ขายของนะครับ บอกแค่นี้เฉยๆว่าแบบรูปนี้เป็นรูปที่แบบรูปหนึ่งในรูปโปรดของผมที่ผมใช้บ่อยมาก ในเพจของผมนะ ประมาณนั้น ก็นั่นแหละครับ ก็แค่จะมาคุยกับทุกคนเฉยๆว่าแบบ ไหนๆมันก็ใกล้ซออีนแล้วหรือฮาโลวีนแล้วอะมีใครอยากให้ผมเล่าแบบประวัติ ไม่ใช่ประวัติส่วนตัวนะ แต่หมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบการณ์ส่วนตัวบ้างไหมแบบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มีใครอยากให้ผมเล่าเป็นพิเศษไหมก็บอกมาได้ มาคอมเมนต์กันได้นะทุกคน เนาะเพราะว่าอ่ะต้องเล่าก่อน อันนี้ผมจะเล่าแบบว่าเป็นแบบย่อๆเล็กๆสั้นๆนะครับผม อันนี้จากความรู้ของผมจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความทรงจำของผมเลยที่แบบศึกษามานะ ซออีนหรือฮาโลวีนที่คนเรียกกันนะฮาโลวีนจริงๆเพิ่งมาเรียกกันตอนหลังนะซออีนที่ถูกเรียกกันมานานมากแล้วในหลากหลายอารยธรรมของทางพวกทางยุโรปอะไรอย่างงี้ทางยุโรปตอนเหนืออะไรอย่างเงี้ยทางยุโรปหรือว่าทางอเมริกาเองด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาเชื่อว่ามันเป็นฤดูเปลี่ยนผ่าน ทุกฤดูคือการเปลี่ยนผ่านหมด เพียงแต่ว่าฤดู เนี้ยฮาโลวีนเนี่ยเรียกฮาโลวีนแล้วกันนะทุกคนจะเข้าใจง่ายอ่ะซออีหรือฮาโลวีนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยว หรือว่าเป็น harvest season นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดพูดของตามหลักปกติแล้ว มันเป็นฤดูที่ เป็น fall เนอะก็คือก่อนเข้า winter ใช่ไหมก็จะเป็น fall ก่อนเข้า winter เพราะฉะนั้นน่ะก็คือเป็นฤดูใบไม้ร่วงก่อนเข้าฤดูหนาวที่จะแบบต่างประเทศอะเนาะที่เขามีหิมะตกกันก็คือแบบพอทุกอย่างมันเป็นฤดูใบไม้ร่วงปุ๊บเขาก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวผลหมากรากไม้ต่างๆ และก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวที่หิมะจะตกแล้วทุกอย่างก็จะขาวโพลนแล้วก็จะไม่มี ผลผลิตให้เก็บเกี่ยวนะครับประมาณนั้นเขาแล้วก็จะอิงถึงความเชื่อกับโลกแห่งความตายด้วยว่า มันเป็นการเปลี่ยนผ่านเป็นการเก็บเกี่ยวไม่ใช่แค่แบบว่า ผลหมากรากไม้อย่างเดียวแต่มันเป็นการถึงอีกฝั่งหนึ่งมันถึงการเก็บเกี่ยว ผลกรรมการกระทำด้วยว่าใครทำอะไรไว้ช่วงนี้แม่งจะได้รับไวมากเลยทุกคนถ้าเราสังเกตดูนะ ประมาณนั้น แล้วเจอกันนะทุกคน